ก็สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Fisch นะครับ เป็น map เกี่ยวกับการตกปลานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมีโค้ดมาแจกใหม่อีกแล้วนะครับ โค้ดใหม่นั่นก็คือนี่นะครับ เรามาเริ่มแจกโค้ดกันเลยนะครับ โค้ดใหม่ก็คือนี่ครับ เหมือนเดิมครับเลื่อนลงมานะครับ ลงมาข้างล่างเลยนะครับ แล้วเราก็โค้ดนี้เลยครับผม นี่ครับ SorryforShutdown นะครับ เป็นโค้ดนะครับ เรามาดูกันว่าได้อะไรนะครับ ก็นี่นะครับ ก็เราจะได้ถุงสุ่มนะครับ ซึ่งถุงสุ่มนี้ก็มีโอกาสจะได้ Truffle Worm ด้วยนะครับ เป็นหนอนทัฟเฟิลนะครับ ก็วันนี้เราก็ แจกโค้ดแล้วนะแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้คือเราจะมารีวิวทุ่นนะครับ ทุ่นหรือ bubble นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับมี bubble ให้เราเลือกหลายอย่างเลยนะครับ ก็คือบางคนนี่อาจจะยังไม่รู้นะครับว่า เกมนี้มีให้เปลี่ยนทุ่นด้วยนะครับ ก็ถ้าจะเปลี่ยนทุ่นนะครับ ก็เข้ามาที่ equipment นะครับ แล้วจะมีคำว่าตรงนี้ครับ เห็นไหมครับว่า view bubble นะครับ แล้วกดเข้ามาตรงนี้ครับ ตรงนี้จะมีทุ่นที่เราไป ทำภารกิจของเกาะมานะครับ ภารกิจของเกาะคืออะไร ภารกิจของเกาะที่จะได้ทุ่นนะครับ ก็จะเป็นการที่เราต้องเล่นนี่นะครับ เล่น นี่ครับ เล่น คือตกปลาครบทุกจุดเลยครับผม จนได้100%นะครับ100%เกาะนี้เกาะนี้100%แล้วก็ตกได้100%ทั้งหมดเราก็จะได้ทุ่นมานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับว่าทุ่นอันไหนเป็นของเกาะไหนนะครับ ซึ่งถ้าผมให้ข้อมูลผิดไปก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ คือผมไม่แน่ใจครับ บางอันผมได้มาผมก็ลืมดูนะครับ เรามาเริ่มเกาะแรกกันเลยดีกว่านะครับ เกาะแรกนะครับก็คือ Vertigo นะครับ เป็นเกาะที่เราต้องลงไปในน้ำวนนะครับ เป็นน้ำวนพอลงไปแล้วก็จะอยู่ใน Vertigo นะครับ ซึ่งเราหลังจากที่เราตกใน Vertigo ได้แล้วเนี่ย เราจะได้ Vertigo Rock นะครับ เป็นหินนะครับ เป็นหินแร่นะครับ เป็นหินแร่ที่แบบ ผมไม่แน่ใจว่ามันสว่างหรือเปล่า แต่ก็ออกจะดูดีนะครับ เป็น หินที่เรืองแสงนะครับ ก็เราไปเกาะต่อไปนะครับ เกาะต่อไปก็จะเป็น Terrapin นะครับ Terrapin นี้เราก็จะได้เต่านะครับ เราจะได้ mini Terrapin นะครับ เราจะได้เต่ามานะครับ เป็นทุ่นเต่านะครับ ซึ่งผมดูแล้วก็น่ารักดีนะครับ เป็นเต่าตัวเล็กๆนะครับ เกาะต่อไปนะครับ เกาะต่อไปก็คือ Sunstone นะครับ Sunstone นี้ตามชื่อเลยครับ Sunstone ก็เราก็จะได้ดวงอาทิตย์ครับ เราจะได้ sun มานะครับ เราจะได้ sun มานะครับ เกาะนี้จะได้ sun นะครับ เกาะต่อไปนะครับ Snow Cap นะครับ Snow Cap เราจะได้ Frozen นะครับ จะเป็นทุ่นนะครับ เป็นทุ่นที่โดนน้ำแข็งเกาะนะครับ ดูจากหน้าตาแล้วก็น่าจะเย็นน่าดูเลยนะครับ ก็เป็นทุ่นที่โดนน้ำแข็งเกาะนะครับ ส่วนต่อไปก็ Lolis นะครับ Lolis นะครับ Lolis จะมี 2 อย่างนะครับ ก็จะมีเกาะกับลาวานะครับ ถ้าเป็น Volcano นะครับ Volcano ก็จะเป็นทุ่นลาวานะครับ ทุ่นลาวาได้จากการตกปลาในลาวานะครับ ก็ตกปลาในลาวาตกไงก็คือต้องใช้เบ็ดลาวาตกอย่างเดียวนะครับ ใช้เบ็ดอื่นตกไม่ได้นะครับ แล้วก็ Lolis ที่อยู่ข้างนอกนะครับ เราจะได้เป็นปลาปักกระเป้าครับผม เป็นปลาปักกระเป้าตัวเล็กๆเลย เกาะต่อไปนะครับเป็น Creeper Arthur นะครับ Creeper Arthur นี่ก็จะเป็น skeleton นะครับ เป็นหัวกะโหลกนะครับ หัวกะโหลกอันเล็กๆเลยนะครับ เป็นสีขาวๆนะครับ ซึ่งเกาะต่อไปนะครับ เกาะ Mushgrove นะครับ เป็นเกาะ swamp นะครับ เป็นบึงน้ำนะครับ สิ่งที่เราจะได้ทุ่นจากที่นี่ก็คือ เป็นเห็ดนะครับ เป็นเห็ดสีแดงๆนะครับ เป็นทุ่นเห็ดนะครับ ซึ่งอันต่อมานะครับ ไม่ใช่เกาะนะครับ แต่เป็น ocean ของเรานั่นเองนะครับ ถ้าเราตกปลาใน ocean ครบทุกตัวแล้วเนี่ย เราก็จะได้สมอมานะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ สมอ เกาะสุดท้ายครับ เป็นเกาะสุดท้ายเลยนะครับ เกาะสุดท้ายก็คือเกาะแรกเลยครับ Moosewood นะครับ เป็นเกาะแรกนะครับ เกาะนี้เราจะได้เป็ดนะครับ เป็นเป็ดยางครับ ถ้าทุกคนเคยตกใน Vertigo นะครับ เราก็จะตกได้เป็ดนะครับ เป็ดตัวนั้นเลยครับที่เราตกได้นะครับ จะเป็นทุ่นของเรานะครับ ถ้าเราทำเกาะแรกสำเร็จนะครับ เป็น quest ของเกาะแรกเราจะได้เป็ดนะครับ ซึ่งอย่างสุดท้ายนะครับ เป็นของทุกอย่างที่เราต้องตกให้ได้นะครับ ถ้าเราตกได้ทั้งหมดแล้วเนี่ย เราจะได้ออโรรามันครับ เป็นทุ่นออโรรานะครับ เป็นทุ่นเรืองแสงสวยงามมากเลยครับ ก็คือผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับ ทุ่นทั้งหมดของเกาะแล้วก็ตกทั้งหมดก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ เรามาดูของอีเวนต์ฮาโลวีนกันบ้างนะครับ ของอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับ ก็จะมี หัวกะโหลกสีดำฟักทอง แล้วก็แบทแมนนะครับ เป็นค้างคาวนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ candy นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า candy นี้ได้จากอีเวนต์นี้ด้วยหรือเปล่า แต่ผมน่าจะได้จากอีเวนต์นี้แหละ แล้วผมก็ได้ไปเจอสิ่งมหัศจรรย์มาบางอย่างนะครับ ถ้าเราใช้เรือ Flying Dutchman กับเบ็ดอันใหม่ของอีเวนต์นะครับ แล้วก็ใช้ทุ่นหัวกะโหลกสีดำนะครับ ถ้าเราตกแล้ว ถ้าได้ปลา อีเวนต์นะครับ เราก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นแบบนี้ครับ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ ว่ามีเอฟเฟกต์แบบนี้ขึ้นเหมือนกันนะครับ อย่างหนึ่งนะครับ ทุ่นได้จาก NPC นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าได้ทุ่นจาก NPC หรือเปล่า เป็น NPC ตัวนี้ครับ เป็นตัวที่จะให้ quest เราไปนั่งตกปลานะครับ แล้วก็เขาจะให้ทุ่นมาครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะครับ เห็นมีคนบอกว่ามันได้นะครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่า ทุ่นทั้งหมดน่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวทุ่นใน map Fisch นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมรีวิวครบทุกอันหรือเปล่า ก็สำหรับใครที่ อยากได้หิน enchant นะครับ ผมมีกิจกรรมมาเล่นนะครับ ใครที่ทายน้ำหนักปลาที่ผมตกได้หนักที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจกหิน enchant 10 อันนะครับ พิมพ์ลงใต้คอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ